ได้จริงครับ ไม่ต้องจอง ไม่มีเงินดาวน์ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร ได้ตังค์ด้วย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่จังหวัดสระบุรีนะครับมาส่งรถให้พี่สมัยนะครับก็คือไททัน4ประตูคันเมื่อกี้นี้เลยนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยแล้วก็ส่งฟรีด้วยเดี๋ยวไปหาเจ้าตัวกันดีกว่านะครับไป ไหนพี่สมัยสวัสดีครับ ดีครับขออนุญาตติดไมค์หน่อยได้ไหมครับพี่สมัยทำอาชีพอะไรครับ
ผมเป็นโฟร์แมนอยู่บริษัท รับเหมาทำถนนครับ
ออกรถใช้เงินไหม
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช้ใช่ไหมแล้วก็พี่
ครับผมไม่ได้เสียอะไรเลย
สมัยเห็นผมจากโฆษณาทางไหนครับ
จากใน Facebook นะครับจากตามเพจ
ใน Facebook ใช่ไหม
ครับผมแล้วผมกดติดตามเพจไว้
เป็นไงเจอกันวันนี้
ใช่ครับ <laughs> ได้จริง
พี่สมัยนะครับเป็นลูกค้าเครดิตดีนะก็คือออกรถนี่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลย
ไม่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้จองด้วยนะครับแล้วก็เซ็นไฟแนนซ์นานไหมพี่
ไม่ได้จองด้วย ไม่นานนะครับสอง
2 วันรู้เรื่องเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็นัดทำความสะอาดรถคีนรถนะครับแล้วก็มาส่งนะครับก็วันนี้ก็มาถึงแล้วเรียบร้อยเป็นไงเห็นรถตัวจริงแล้วโอเคไหมครับ
ครับผมไม่ได้ไปดูรถ ที่เต็นท์ด้วย ผมดูตามในเพจ
ครับ
ตัดสินใจ เอาเลย <laughs> ไม่ได้จองอีก
โอ้ โหขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ครับผม
ก็คือมั่นใจกันนะพี่นะก็คือดูกันมาหลายคลิปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะกดติดตามแล้วเห็นมาหลายคลิปแล้ว
ครับผมอันนี้ก็ผมเอารถมาส่งแล้วก็เอาสำเนามาให้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่สมัยเป็น
ครับ
ลูกค้าเครดิตดีนะครับก็ตามสัญญาเลยนะครับเคสนี้ก็เหลือเงินกลับบ้านไปด้วยนะครับ 120,000 บาทนะครับพี่สมัยรับหน่อยนะครับนี่ พี่สมัยฝากให้หน่อย ฝากหน่อยว่าการบริการของน้องเป็นไงบ้าง
ฝากว่า
การบริการของน้องเป็นไงบ้าง
ได้จริงครับ ไม่ต้องจอง ไม่มีเงินดาวน์ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไร
ไม่เสียเลยนะไม่เสียแม้แต่บาทเดียวเลยนะ
จัด ไม่เสียแม้แต่บาทเดียวครับผม
ได้ตังค์ด้วย
ได้ตังค์ด้วย
ได้รถอีกโอ้โหนะครับที่นี่ที่เดียว
ครับ รถสวย รถสวยมากสภาพ
ตรงปก
สุดยอดเลย
รับเลย
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่สมัยขอบคุณครับ